สวัสดีครับผมนพอีซูซุ จากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมแห่งใหม่ครับอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสนใจโปรโมชั่นรถใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถบรรทุกนะครับ ทางโชว์รูมของเราก็มีขายครบทุกประเภทเลยนะครับ ลูกค้าลูกค้าก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยโปรโมชั่นกับผมได้เลยนะฮะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับพูดคุยสอบถามก็ได้เลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับจะมีรถที่ตกแต่งรอการส่งมอบอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็นแคป หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ที่อยู่แถว จังหวัดสมุทรปราการนี่เองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับรถก็ถูกตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าดีไซน์การตกแต่งของลูกค้าท่านนี้นะครับมีดีไซน์เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูรถพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับรถคันที่ตกแต่งพร้อมส่งมอบนะครับก็มีกำหนดส่งมอบในวันที่ สิบหก มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็จะเป็นคันนี้ครับ คันนี้ผมได้ถ่ายไว้รอบนึงแล้วนะครับแต่ว่าเป็นรถที่อยู่ใน สภาพเดิมๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ดีไซน์ตกแต่งตามสไตล์ของลูกค้ามาแล้วนะครับ เป็นแคป หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เป็นแคปเตี้ยนะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวนะฮะ คันนี้ก็เปลี่ยนแม็กจัดทรงนะครับตามสไตล์ตาม request ของลูกค้าเลย สำหรับรถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับสีขาวนี่นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แคป หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ รุ่นเตี้ยนะครับมาเดี๋ยวมาดูสเปคของล้อนะครับที่ลูกค้า request มานะครับ ก็จะเป็นล้อตัวนี้ครับเป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวก้านตรงหยอดแดงแบบนี้เลย นะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ล้อเดิมๆนะครับก็จะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับดีไซน์ก็ เปลี่ยนแม็กจัดทรงตามสไตล์วัยรุ่นตามคนชอบนะครับก็เป็น สิบแปด นิ้วเลย ด้านหน้านี้ก็จะมาพร้อมขนาดยาง สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า นะครับด้านหน้านี่กดลง สอง นิ้วนะครับ หน้า สอง หลัง สาม สำหรับด้านท้ายนะครับล้อหลังนี่ก็จะมาพร้อมขนาดยาง สอง เจ็ด ห้า สี่สิบ นะฮะ ด้านหลังนี่กดลง สาม นิ้วนะครับ หน้า สอง หลัง สาม มิติของรถคันนี้นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จัดว่าสวยเลยนะฮะคันนี้จัดทรงแล้ว ก็ล้อก็ถือว่าไม่ไม่ใหญ่ไม่หนามากนะครับสำหรับตัวสเปคยางนะครับก็เข้าชุดกับรถประเภทนี้เลยถ้ายางสเปคนี้ นี่นะครับแบบนี้นะครับโหลดหน้าสองหลังสามมิติก็จะเป็นแบบนี้เลย ในส่วนของพวกน็อตล้อดุมล้อนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้เช่นเดิมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็จะเลือกน็อตล้อนะครับเป็นน็อต ไทเทนะฮะแบบนี้เลย น็อตล้อไทเทก็ถือว่าสวยนะครับน็อตล้อไทเท ขอบดุมขอบดิสนะครับเลือกเป็นสีแดงนะครับก็เข้าเซ็ตสวยงามนะครับคันนี้หล่อๆเลย นี่นะครับด้านหลัง ตัวขนาดยางก็ด้านหลังก็จะใหญ่กว่าด้านหน้านะครับเพราะว่าสเปคยางก็เป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ นะครับ จัดว่าสวยเลยนี่น็อตล้อไทเท ขอบดุมแดงนะฮะ มาเดี๋ยวมาดูออปชั่นของรถรุ่นนี้คร่าวๆกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ มาดูทางฝั่งตอนหน้าก่อนนะครับในส่วนของกระจังหน้ารถนะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบสองชั้นแบบนี้เลย เป็นกระจังหน้าแบบ two-tone นะครับ โครเมียมตัดกับสีเทานะฮะ โลโก้อีซูซุนะครับก็เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ทางด้านตอนหน้านี้เลย เสาอากาศทุกรุ่นนะครับของรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็จะเป็นเสาอ่อนด้านบนหัวเก๋งนะครับทางด้านตอนหน้าแบบนี้เลย ไฟหน้ารถก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟสูงกับไฟต่ำเป็นหลอด แอล อี ดี ให้ทั้งคู่เลยนะครับมาพร้อมไฟ daylight นะครับไฟขับขี่เวลากลางวัน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับรุ่น แอล ดี เอ มีไฟตัดหมอกมาให้ครบเรียบร้อย แต่ว่าตัวไส้หลอดของไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ลำแสงก็จะออกสีเหลืองๆนิดนึงนะครับสำหรับหลอดฮาโลเจนถ้าการสังเกตง่ายๆช่วงล่างด้านหน้านะครับของรถเดิมๆนะครับก็จะเป็นอิสระปีกนกคู่ คอยสปริงโช้คอัพแก๊สนะฮะ นี่ สัญลักษณ์บ่งบอกรุ่นนะครับ Space Cab นะครับเป็นโครเมียมทางด้านแก้มซ้ายขวาตรงนี้เลย กระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวนะครับนี่เป็นแบบ แอล อี ดี เนื้อกระจกภายในจะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับแต่ว่าการพับกระจกตัวนี้นะครับก็จะพับด้วยมือนะฮะ มือเปิดประตูทั้งสองฝั่งนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับกันชนท้ายของรุ่นเตี้ยแบบนี้นะครับก็ กันชนท้ายก็จะแยกอิสระจากตัวรถนะครับจะไม่ได้ built-in เหมือนรุ่นยกสูงนะฮะเป็นแบบนี้เลย ไฟท้ายไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่หรือว่าไฟเบรกนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี ให้ทั้งคู่นะครับนี่ มือเปิดฝาท้ายนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อม built-in กล้องถอยหลัง เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในกันนะครับ ในส่วนของอการเปิดปิดประตูรถนะครับสำหรับรุ่น แอล ดี เอ ตรงนี้นะครับก็จะมีรีโมทมาให้สองชุดนะครับจากโรงงานนะฮะเปิดปิดประตูรถนี่นะครับ ในส่วนออปชั่นภายในนะครับ ที่พักแขนตรงนี้นะครับจะบุนุ่มด้วยผ้านะครับแผงข้างประตูเป็นพลาสติกแข็งนะครับเส้นตรงนี้ก็เป็นสีเทา สวิตช์ปรับกระจกมองข้างนะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยตัวสวิตช์อยู่ตรงนี้นะฮะ มาพร้อมที่วางแก้วนะครับกรอบช่องแอร์เป็นสีเงินนะครับคอนโซลด้านบนนะครับก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำได้นะครับดึงเข้าดึงออก ตรงพวงมาลัยนะครับก็จะมาพร้อมสวิตช์ multifunction นะครับ ควบคุมการใช้งานตัวหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับพร้อมกล้องถอยหลังเลย ปุ่มเครื่องปรับอากาศนะครับก็จะเป็นสามปุ่มแยกแบบนี้นะครับเกียร์ธรรมดาขนาดหกสปีดนะครับ ออปชั่นของรถก็ถือว่าให้มาคุ้มเลยนะฮะมีเครื่องเล่นทัชสกรีนด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ สำหรับรุ่น Open Cab ของเรานะครับก็จะเปิดบานแคปได้ถึงเก้าสิบองศาเลยแบบนี้เลยนะฮะ นี่ขึ้นลงได้สะดวกเลย การโดยสารก็ถือว่าไม่อึดอัดนะครับสำหรับรุ่นนี้ ถึงแม้ว่ารถเราจะเป็นรถรุ่นแคปนะครับแต่ว่าห้องโดยสารของเราก็ถือว่ากว้างนะฮะ นี่นะครับ อรรถประโยชน์นะครับสำหรับตรงบานแคปตรงนี้นะฮะมีที่วางขวดน้ำขนาดสองลิตรเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูออปชั่นฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ากันอีกสักนิดนึงนะครับ ออปชั่นทางด้านทางด้านฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับที่พักแขนบุนุ่มด้วยผ้านะครับแผงข้างประตูพลาสติกแข็งนะครับเส้นตรงนี้ก็สีเทาเหมือนเดิมนะฮะ ที่วางแก้วกรอบช่องแอร์นะครับเก๊ะเก็บของนะครับมีให้สองชั้นสองตำแหน่งนะครับ ระบบ safety ของ Isuzu นะครับมีให้ครบเลยถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบเช่นกันนะฮะ นี่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นผ้าบุหลังคาก็จะออกเป็นสีขาวๆนวลๆนะครับมาพร้อมที่ใส่แว่นตานะครับทางด้าน บนเพดานตรงนี้เลย สำหรับรถรุ่นนี้นะครับจัดทรงออกมาก็ถือว่าสวยเลยนะฮะแคป หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ใช้เงินดาวก็ไม่ถือว่าสูงมากนะครับค่างวดก็เช่นกันครับก็ถือว่าไม่สูงมาก ยังไงก็ลูกค้าก็ลองพิจารณาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งนะครับ แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ตัวก้านตรงแบบนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะออกรถ Isuzu สักคันนะครับว่าแม็กตัวนี้จะ ถูกใจท่านหรือเปล่านะครับยังไงก็ลองชมคลิปนี้ดูนะครับ โหลดหน้าสองหลังสามนะครับมิติก็จะเหมือนกับรถคันนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ จะเป็นการส่งมอบรถคันนี้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวยังไงวันที่ สิบหก จะมาถ่ายบรรยากาศการส่งมอบให้รับชมกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม